สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ เอาไหนขอเสียงกรี๊ดดังๆลั่นพารากอนหน่อยแล้ว น่ารักมาก โอ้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  เรื่องความรักมันรบกวนก็เลยต้องมาหาด่วนขาดเธอนั้นก็เหมือนขาดใจ ไม่ได้ไปเธอลันลามาให้ใจเธอลันลามีแต่เธอที่คิดเจ้าชู้ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนลองหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ อ้าวสุดที่รักรักเธอคนเดียวอาจจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอสอนต้องฝากไว้ I miss you ขอบคุณครับ ไม่ได้โกงไม่ได้กินไม่ได้เนียนไม่ได้ชินแต่ว่าใจฉันดิ้นว่าอยากเจอ ตอบกลับมาสักนิดหนึ่งอยากคิดถึงฉันเหมือนกันไม่ใช่มีแต่ฉันที่เพ้อ โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกงอนลองหน่อยน้อยใจได้ไหมอย่างเธอไม่รักได้ง่ายไม่รู้อะไรซะแล้วนะเธอ อ้าวสุดที่รัก รักเธอคนเดียวอาจจัดไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึงฟังนะฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึงให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอสอนต้องฝากไว้ I miss you อันไหนขอดูมือทุกคนหน่อยแล้ว โอ้เธอช่วยหันมองหน่อย เลิกง ลองมองน้อยใจได้ไหมเพียงแค่อยากให้จำฉันขอสร้างคำฟังไว้นะเธอ สุดที่รักรักเธอคนเดียวไม่เปลี่ยนไป ตะโกนดังๆว่ายังคิดถึง ฟังหรือฟังให้ซึ้งมองตาฉันดีๆบอกเลยสุดที่รักพูดความในใจที่เธอยังมี ตะโกนดังๆว่าเธอคิดถึง ให้ฉันฟังจนซึ้ง ไม่อยากจะขอสอนก็ฝากไว้ I miss you คิดถึงจริงป่ะ พอแล้วฮะ นี่กรี๊ดจริงๆหรือกรี๊ดเอามันเนี่ย นะ แม่ กรี๊ดซะไม่อยากเก็บเสียงไว้เพลงสุดท้ายเลย นะฮะแถวบ้านเรียกว่ากรี๊ดลั่นทุ่ง นะก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีฮะ อ่าพอถึงเวลาให้กรี๊ดเดี๋ยวไม่กรี๊ด อ่า น่ารักมากน่ารักมาก สั่งได้ดังใจ นะฮะก็วันนี้นะฮะก็มาพบกับฤทธิ์นะครับในงานนะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับ อะไร จำชื่องานได้นะครับ งานเฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระบรมราชชนกครับนะฮะ ถูกต้องเปล่า อ้าว เมื่อกี้คือคำย่อนะครับ สมสมเด็จเสร็จปุ๊บใส่อ่าเขาเรียกอะไรนะปยันน้อยนะครับเอ้ยปยันใหญ่ปยันน้อยถูกแล้ว ครับ อ่า ก็ไม่รู้ไงตอนแรกคิดว่าจะไปยานน้อยแต่ว่าเห็นว่ามีหลายคนก็เลยว่าจะพากันไปยานใหญ่ อืม สรุปยานน้อยพอนะ นะฮะอยู่เบียดเบียดกันดีแล้วอบอุ่นดีนะครับจริงๆมันคนละยานนะครับ แหมผิดมากภาษาไทยแบบแปรปรวนมากนะครับก็จริงๆงานนี้เนี่ยคือ เอ่อทางคณะท่านคณบดีของฤทธิ์เนี่ยเป็นคนที่แบบจัดงานขึ้นมานะครับวันนี้ก็เลยแบบว่ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาสร้างความสนุกสนานนะครับมามอบเสียงเพลงให้กับทุกคนในวันนี้จริงๆงานเขาทั้งหมดก็ไม่เกี่ยวกับการร้องเพลงหรอกนะฮะ เขาก็มีเกี่ยวกับการออกบูธทางการแพทย์มีการแบบว่าตรวจนู่นตรวจนี่นะครับมีการตอบปัญหาใช่ไหมครับเมื่อกี้ใช่ไหมฮะตอบปัญหาผ่านไปนะครับก็จริงๆก็ไม่เกี่ยวกับการบันเทิงอะไรทั้งนั้นนะฮะแต่ก็มันก็มาสร้างความสนุกสนานให้อีกด้านหนึ่งนะครับก็ถือว่าถือว่า เป็นเป็นความเกี่ยวข้องอย่างที่เป็นก็คือก็เป็นนักเรียนแพทย์เนาะที่เกี่ยวข้องกับงานนี้นะครับก็วันนี้ว่าวันนี้มาดูมาดูหมอกันเต็มๆเนาะนะครับ ฮะ หมอหล่อมาก หมายถึงฤทธิ์เหรอ ใช่สิ เห็นหน้าตาอ้อๆหน่อยไม่ได้ โทษนะครับอันนี้จากที่ไหนนะครับลง อะไรนะฮะ มหิดลใช่ไหมฮะอ๋อคณะทันตแพทย์อ๋อคุณหมอหมอฟัน นี่อย่าไปใกล้เขานะถ้าเกิดสะกิดโดนตัวปุ๊บเนี่ยโดนหมอฟันเลยนะ เฉียดกันเนี่ย หมายถึงว่าเวลาเดินชนกันสะกิดกันเนี่ยอุ๊ยโดนตัวกันก็เรียกว่าโดนหมอฟันเนี่ย ใช่ไหมฮะ อ้าวภาษาไทยผิดเพี้ยนอีกแล้วนะฮะก็อุ้ยหน้าตาดีจังเลยครับคณะคณะนี้นะครับแต่ดีกว่านี้เนี่ยต้องไปมอขอนแก่นนะครับ ตอนตอนสอบเข้าเรียนทันตแพทย์เนี่ยคือใช้ใช้สอบคะแนนสอบเข้าถูกไหมฮะใช่ไหมฮะแต่เขามอขอนแก่นเขาคัดหน้าตานะครับ คะแนนสอบจริงๆอะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนแรกที่สอบไม่ผ่านหรอกนะครับแต่ว่าคะแนนหน้าตาที่กินขาดก็เลยเข้าเรียนได้ครับ นะ พูดพูดเล่นนะฮะพูดเล่นนะฮะ เสร็จเสร็จคือเสร็จจากเวทีนี้ก็ขอให้จบนะครับ อย่าลุมตีลิศนะฮะ ลิศมาคนเดียวที่สู้ไม่ได้จริงๆนะฮะพูดเลยนะฮะ หาเรื่องเข้าไปทั่ว ไม่ได้ดูไซส์ตัวตัวเองเลย นะฮะ พอหอมปากหอมคอไปแล้ว แหม นี้เล่นเยอะเลยนะฮะ สงสัยเอ่อเขาเรียกว่าอะไรความคิดถึงมันแบบว่า ทำให้จิตใจกระชุ่มกระชวยนะฮะในวันนี้ อ่ะไปต่อเพลงที่สองกันไหมฮะนะฮะก่อนที่จะพูดจนเสียงแหบนะฮะเราไปต่อเพลงที่สองกันดีกว่านะครับกับเพลงนี้ฮะเกี่ยวกับคุณชายหมอแล้วกันนะครับ รักแท้เหนือกาลเวลาครับ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไรต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป คนเราถ้าคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงยังมีเหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้จะต้องรอไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงให้เธอก็พร้อมสู้ต่อ ไปเธอจะไกลแค่ไหนก็อดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันคือของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปเธอรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเลยที่เธอคนเดียวจนตาย
รักนะจุ๊บจุ๊บ ปิดท้ายเพลงไม่เข้ากับต้นเพลงเลย แต่ก็โอเคนะฮะถือว่าลงเอยได้ได้ดีเพราะเนาะ ขออนุญาตดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดเวลาดื่มน้ำครับ ทุกวันนี้ทุกวันนี้ตอนอยู่ที่บ้านเปิดตู้เย็นมากินน้ำตกใจ ไปกินน้ำแล้วทำไมไม่มีเสียงกรี๊ด งงตัวเองเหมือนกันนะครับชินกับการกินน้ำบนเวทีนะครับการกินน้ำที่ชื่นใจมากจริงนะฮะ นะก็นะครับเราเรา เราไม่ได้เจอกันนานแค่ไหนฮะ หกวัน หกวันที่เป็นกี่ชั่วโมงฮะ อ่า ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ อ่าคูณเลขไม่ได้นะครับ หก สอง สิบสอง หก สี่ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับใช่ไหม ฮะ ผิดแล้วคุณ คุณเรียนคณิตศาสตร์ที่ไหนเนี่ย หก หกคูณสิบหกคูณยี่สิบสี่ได้พันสี่ร้อยสี่สิบ พลาดมากจริงๆพูดเลย นะฮะ นะฮะไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะคณิตศาสตร์ช่างมันนะฮะก็จริงๆเอ่อจริงๆก็ตอนนี้ก็อยู่ในการเรียนนะครับของสำหรับฤทธิ์นะนะครับเดี๋ยวงานเกี่ยวกับหมอหมอแล้วก็พูดเรื่องการแพทย์นิดนึงนะครับก็จริงๆตอนนี้ก็เป็นบล็อกสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับปีสามเทอมหนึ่งของฤทธิ์นะครับระบบสืบพันธุ์ของฤทธิ์นะครับ คือตอนนี้กำลังเรียนเรื่องระบบสืบพันธุ์อยู่นะครับอาทิตย์หน้าก็จะสอบนะฮะก็ทุกวันนี้เนี่ยเอาชี้ไปอ่านข้างนอกบ้านไม่ได้เลยนะครับ คนจะหาว่าเราอนาจารมาก นะฮะ เปิดมาเจอแต่รูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ แหม นะแต่ว่าเราต้องมองให้มันเป็นการแพทย์ไง แหมเราก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ดูแล้วคิดจะอะไร นะฮะเราก็ต้องมาศึกษานะครับว่า ในนั้นกับในอันนั้นน่ะมีอะไรบ้าง มี ในอ่าระบบสืบพันธุ์ไงมีอะไรล่ะนะฮะ ระบบสืบพันธุ์เรียนเรื่องนิ้วชี้มั้งฮะ เราต้องเรียนเรื่องว่าเอ๊ะมีเส้นเลือดอะไรบ้างมีเส้นประสาทอะไรมาบ้างอะไรนะครับอืมแบบอันนั้นอันนี้มีเฟสไหนบ้าง มีหลายอย่างมากแต่มันพูดไม่ได้มันลามกมากครับ คือก็เดี๋ยวเอาไว้แบบใครอยากรู้ก็เดี๋ยวไปสอบเข้าเรียนแพทย์เรียนกันเนาะนะฮะอ่าหลายๆคนจะอ่าไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทันแล้วหมายความว่าอ่าเพิ่งปีหนึ่งปีสองกันคือเข้ามหาลัยคณะอื่นไปแล้ว นะฮะ ลิบไม่ว่าใครสี่สิบห้าสิบหรอกนะครับในนี้นะ เพราะว่าไม่มีมองไปเห็นแต่สิบแปดนะครับ จริงๆนะฮะ ครับเขาครับบล็อกสุดท้ายที่แรกคือวิชาโกหกนะฮะ เรียกได้ว่าเก่งมากจริงๆนะฮะอ่ะนะครับก็ก็นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวไม่จริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นเรื่องอื่นก็จะเล่าเยอะกว่านี้เนาะแต่เรื่องนี้ไม่กล้าเล่าจริงๆนะครับขอขอไว้ก่อนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวสอบผ่านแล้วก็เดี๋ยวปิดเทอมมาเจอกันยาวๆอีกสองอาทิตย์นะครับได้ปิดเทอมทั้งสองอาทิตย์นะครับน้ำตาจะไหล คณะอื่นเขารับอาเซียนกันปิดตั้งหกเดือน คือเรียกได้ว่าแบบไปมีอาชีพใหม่ได้แล้วอ่ะหกเดือน ทีนี้ปิดให้สองอาทิตย์ น้ำตาจะไหลนะครับแบบ คุ้มค่ามากจริงที่รอคอยนะฮะอ่ะนะครับเพลงต่อไปบ้างดีกว่านะครับวันนี้จะเพลงช้าๆสบายๆจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นงานเป็นหมอหมอเนาะนะครับเดี๋ยวหมอแบบเต้นเยอะไม่ได้นะครับ อ่ะนะครับเพลงต่อไปนะครับคิดว่าทุกคนในที่นี้คงจะร้องได้นะครับก็อยากให้ช่วยร้องด้วยนะครับกับเล่าสู่กันฟังครับ ใครร้องเพลงนี้ได้นะครับขอให้สวยๆรวยๆหน้าตาดีๆนะครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื้นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไกล เหมือนมันมีโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดีหรือบางทีจะร้องไห้ แต่คงสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันจะเจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกายเหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว ยังนอนดึกอยู่ใช่ไหม เธอโทรไปหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง
น่ารักมากๆเลย เอามืออย่าตกครับมืออย่าตก
คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน ฝนที่ตกทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราว เธอลำบากอะไรไหม เธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เพราะฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ยังอยากได้ยินทุกเรื่องราวเธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟังเธอยังขาดอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่าอย่าลืมเล่าสู่กันฟังเธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน
ขอบคุณฮะ ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ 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 ขอบคุณฮะ ก็ ขอจบงานนี้เพียงเท่านี้นะฮะ ยังนะนะ ครับบอกแล้วครับอยู่ขอนแก่นหล่อและรวยมากจริงๆฮะ ตอนแรกตอนแรกจะไม่โดนลุมตีหรอกนะฮะพอนี่มาปุ๊บเนี่ยใกล้แล้ว นะฮะ อ่ะฝากไว้ก่อนนะฮะ ครับ อีทุกคน ชอบมด เนี่ยแล้วอย่างนี้ฉันจะไว้ใจเธอได้ไง นี่หายไป หายไปแบบอาทิตย์หนึ่งเนี่ยไม่รู้ไปอยู่ไหนตรงไหนบ้าง ไม่มีนะ ฮะ อ๋อไม่มีนะครับเราเราเป็นคนเชื่อคนง่ายนะ คือใครพูดอะไรมาลิก็เชื่อนะครับก็ถึงแม้ว่าทุกคนจะบอกว่ารักลิศคนเดียวแต่ลิศเห็นอยู่กับคนอื่นลิศก็ ล้อเล่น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 นะฮะอ่ะ อ่ะนะครับจบไปแล้วกี่เพลงฮะ เพลงเดียว เออตรงนี้มีเช็คอัลไซเมอร์ไหมครับ ฮะ ไม่มีนะไม่มีนะสามเพลงแล้วนะฮะสามเพลงแล้วด้วยกันนะครับก็ที่ผ่านมาก็ ส่วนใหญ่เป็นเพลงช้าเนาะนะฮะอยากแบบเร็วๆบ้างไหมเราอะนะฮะเร็วๆบ้างนะฮะก็ใครร้องได้ก็ช่วยร้องนะครับใครเต้นได้ก็เต้นเนาะกับเพลงนี้ครับชอบก็จีบครับ โอ้มันแม่นจริง
นะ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 ว้าวนะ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 โอเค มองเธอได้ทำไมไม่รู้ต้องทำไง มันไม่เข้าใจเลยสักที และคนที่ไม่ตายไปก็คบคนเดียวผู้ชายที่อาจจะสงสัยอยากรู้ใจจริงเออ ว่าเธอคิดยังไง หากว่าหยุดทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
One two three ไป
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อนนะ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 ว้าวนะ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 โอเค ถ้าฉันตอบคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่รู้จะเก่งแต่ร้องร้อง ช่วยเริ่มก่อนได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะมอบใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากว่า ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
หนึ่งสองสามไป
ชอบก็จีบเลยชอบก็จีบเลยเซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้ว่าเธอทำก่อน
อ่ะทุกคนในที่นี้ครับใครน่ารักขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว น่ารักมากจริงรอบสุดท้ายช่วยกันร้องนะจ๊ะ
อยากรู
ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากวัน ทักเธอก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเพ้อ ชอบเธอทีก็ชอบเธอทีก็เซ็ ยอมไม่จีบไม่ยอม